ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็มาอยู่ในห้องน้ำครับนี่ครับ ห้องน้ำรั่วซึมเนาะโอ้โหแล้วเขาก็ต้องรีบใช้ห้องน้ำนะครับ เพราะห้องน้ำห้องนี้เป็นแหล่งทำมาหากินก็เลยครับเนื่องจากต่อท่อต่อน้ำ ลงห้องน้ำครับแล้วน้ำมันรั่วลงชั้นสองเนาะนี่ครับเป็นอาคารพาณิชย์ครับแล้วเขาจะต้องใช้ทำงานครับ นี่คืองานแบบเร่งด่วนเลยครับให้แห้งภายในวันเดียวเนาะมีเวลาแค่นั้นครับนี่ครับซีเมนต์กันรั่วซึมแฟกชิลนะครับ ที่ช่างบ้านบ้านบานใจใช้เนาะ นี่นะครับเป็นห้องน้ำเนาะ โอ้โห รั่วมากมายนะครับเนี่ยครับลงชั้นล่างเป็นน้ำตกครับนี่ครับชักโครกก็รั่วครับ ผู้อยู่ผู้อาศัยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำอะไรครับน้ำดีน้ำทิ้งหรือว่า เอ่อน้ำชักโครกครับก็ไม่สบายใจทุกข์ใจเนาะนี่ครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็มาทำให้ชั่วคราวอะเนาะ เดี๋ยววันไหนว่างๆจริงก็มีเวลารื้อกระเบื้องครับปูใหม่เลยครับแล้วก็ทากันซึมให้ดีก่อนปูเนาะ นี่ครับ cover ให้หมดเลยครับ โอ้โห ดูนะครับ เนี่ยพื้นยังชื้นแฉะเลยนะ แต่ก็ต้องรีบทำครับเขาให้เวลาแค่วันเดียวเขาต้องทำมาหากินเนาะ เอ่ออาคารพาณิชย์หลังนี้เขาก็เปิดเป็นร้านเสริมสวยครับนี่ครับ น้ำก็เป็นไปได้หมดเนาะมันไหล ซึมลงข้างวงกบข้างกระเบื้องครับนี่ครับธรณีประตูเป็นไปได้หมดเนาะ นั่นนะครับ งมเข็มในมหาสมุทรแล้วครับแต่ก็ต้องใช้วิธีนี้เนาะ cover ครับนี่ครับ ช่างบ้านบานใจก็ มาไล่ทาอยู่เนาะ ก็ใช้ตัว แฟกชิลนะครับบังคับ ให้มันแห้งให้เร็วเนาะแล้วเราจะได้ทับหน้าสักเที่ยวสองเที่ยวครับหรือไม่ก็สามเที่ยวเนาะ มันจะได้เอาอยู่เขาจะได้ดำเนินงานได้ครับนี่ครับ ครับใครสนใจคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ สู้ๆครับช่างบ้านๆบานใจครับนี่ครับเซตระบาดนี่โอ้ห้องน้ำรั่วซึมครับ อืม อย่างทุกข์ใจครับเจ้าของบ้านเนาะ ครับเดี๋ยวเรามาทากันเลยครับอย่างง่ายๆครับนี่ครับ น้ำยากันรั่วซึมในกระป๋องนี่ครับเป็นแฟลชชิลครับเป็นซีเมนต์ครับนี่ครับ ปูนซีเมนต์เนาะ นี่ครับพื้นก็ยังไม่แห้งดีครับแต่ไม่มีเวลาเนาะ ต้องรอให้มันแห้งดีๆครับเนี่ยช่างบ้านบานใจก็เอาฟองน้ำเช็ดเอา แปรงถูพื้นลูบแล้วมันก็ยังไม่แห้งครับเนื่องจากมันซับน้ำได้นานเนาะมันเป็นกระเบื้องกันลื่นครับ เนี่ยตรงธรณีประตูเนี่ยสำคัญเลยครับเนี่ยครับ น้ำลงได้หมดครับเนี่ย เนี่ยครับ น้ำลงได้แบบ แน่นอนเลยครับตอนนี้ประตูเข้าวงกบตรงนี้ครับ นี่ครับต้องปูกระเบื้องอะไรก็ต้อง ลงน้ำยากันซึมก่อนครับต่อไปนี้ ไม่งั้นปัญหาจะบานปลายไปเรื่อยครับ นี่ครับ นี่ก็น้ำก็ยังไม่แห้งเนาะ ช่างบ้านบานใจก็จะซับน้ำไปเรื่อยๆเนาะ เออครับ อืม ผู้อยู่ก็อึดอัดใจครับทุกข์ใจเนาะว่าแล้ว นี่ก็ทาชานพักไปแล้วครับ เดี๋ยวก็รอแห้งเดี๋ยวเราก็ทับอีกทีเนาะ ก็จะได้ลักษณะนี้เนาะ เพราะว่า ต้องรีบใช้น้ำ ขอดำเนินธุรกิจเนาะ ชั่วคราวก่อนครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างก็นัดกันอีกทีว่าจะทำวันไหนเนาะ ครับก็จะ มองดูว่าเป็นการสิ้นเปลืองทำไมไม่ทำทีเดียวอะไรเงี้ยครับ แต่เวลามีน้อยเนาะ ครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อห้องน้ำรั่วลงชั้นล่าง ต่อรอยครับเพื่อจะไปทำธุรกิจเนาะร้านทำผมร้านเสริมสวย ครับสวัสดีครับ